ต้นทุนผมคิดว่าหลายหลายคนเนี่ยคิดว่าต้นทุนนั้นนะคือเรื่องของเงินนะแต่ผมว่าคิดว่านะครับปัจจัยหลักเนี่ยไม่ใช่ต้นทุนของเรื่องเงินที่สามารถทำให้เราได้เยอะแต่มันเป็นต้นทุนของเรื่องความคิดมากกว่าถ้าเรามีความคิดที่ดีแล้วเราอยากจะมีหนทางที่จะสามารถ เรียกว่าอะไรนะที่สามารถทำเงินให้ได้เยอะๆเราก็จะหาวิธีทำมันและปัจจุบันนี้ยุคของการที่ใช้เงินน้อยๆแต่สามารถที่จะมีพลังทวีหรือว่ามีเลเวลสูงๆอ่ะมันมีเยอะมากแสดงว่าความคิดนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเรียกว่าไม่ค่อยได้เห็นด้วยนะครับแต่ว่ารู้เลยว่ามันมีหนทางแล้วมันก็มีแนวทางที่สามารถทำให้เงินจากก้อนเล็กๆเนี่ยสามารถที่จะเป็นก้อนใหญ่ได้เพราะฉะนั้น หลายๆคนอยากจะเข้ามีโอกาสเข้ามาเรียนรู้เนาะก็อาจจะต้องรีบศึกษาเพราะว่าตอนนี้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เยอะมากๆเลยหน้าที่เราคือถ้าเราอยากจะทำให้เงินก้อนเล็กๆเนี่ยสามารถงอกเงยได้เราก็ต้องหาวิธีเรียนรู้มันครับ